何もつけないでそのまま食べてください。
ใช่เดี๋ยวจะได้มา เนี่ยหน่อยกินได้เลย โอ้ว้าว
うん。
หวานใช่ไหม
うん。まあ、ぎょうさんがเนี่ย
เหรอ
ทีนี้กันแล้วก็นี่เป็นじゃあほら、手袋、手袋はめてやった、食べてごらん。
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินตลาดนัดที่มิยากินะคะ ที่นี่จะเปิดทุกวันอาทิตย์นะ นี่ พามาหาของกินกันนะคะ มันก็มีของทะเลด้วย โอ้ไก่ทอดเซนไดหน่อยไปชิมแล้วน่ะ นี่ค่ะของกินเพียบเลย เดี๋ยวเราเดินไปหาของกินกัน โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เทมปุระ
ありご飯。本当に変な。
อ๋อ เนี่ยไก่ย่าง โอ้ ปลาทอด โอ้ กินอะไรดีนะ ขายปลาสด นู่นน่ะ เขาไปย่างกินอะไรกันน่ะ เขาย่างปลากินกันเหรอ
ได้
ดูดิร้านนู้นน่ะ
ไปไปไหม
นี่ค่ะ ซื้อหอยตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปย่างกินกัน
นี่ไงฟังเดียว
นี่ค่ะ ย่างกินกัน <laughs> อ๋อ มันต้องคว่ำหอย หอยมันต้องคว่ำก่อนพ่อ
ฮะ
หอยอ่ะ
อะไรนะ
หอยนางรม หอยนางรมต้องคว่ำก่อน
ใช่ไหม
อืม แล้วก็ค่อยหงายทีหลัง
ก็ซื้อไปซื้อเกี๊ยวท่านนะ
อ่า เซตนี้พันเยนนะคะ อืม ซื้อตรงนี้แล้วก็ไปย่างกิน นี่ค่ะ ย่างกินกันใหญ่เลย
弱いだ弱い。
เริ่มหอมแล้วค่ะ ค่ะ
小籠包がすいません。
<laughs> พ่อลูก
ซื้อมาเกี๊ยวสั่งอันเนี้ย
เหรอ
กินที่นี่กันแล้วก็อันนี้เป็นชาหังโอมาเกะโอมาเกะอันเนี้ยซื้อเกี๊ยว
<laughs> อิจิโกะด้วยเหรอ
あと後で食べてないですね。
โอ้
返してくるからこれね。
พ่อหอย หอยนู่นนะ มีอีกนะ เขาขายเก้าร้อยเยน
ああ、あ、すぐね。
เก้าร้อยเยนเอง
すぐな。
อ่า มีโปตาเตด้วยนะ ไปซื้อเพิ่มค่ะ ร้านใกล้ปิด เอาเพิ่ม อืม ว้าว นี่ค่ะ คุณตาเขาคอยย่างให้ด้วยนะ คอยดูให้ด้วย
何もつけないでそのまま食べてください。
ใช่เดี๋ยวจะได้มา เนี่ยหน่อยกินได้เลยโอจิจังบอกว่าไม่ต้องทา ไม่ต้องใส่อะไรก็กินได้
おきんな。
อ่ากินเลย
โอ้โหเนี่ยน่ากินอ่ะ
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ต้องใส่โชยุก็อร่อย
อืม อืมอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อืม
อันนี้ อันนี้
อืม
อันนี้ใส่โชยุไปแล้วเนี่ย
อืมおいしい。
อืม
食べも
อืม น่าอยากกินหอยอันนี้ใช่ไหมลูก น่าจะสุกแล้วนะเนี่ย
これ
อืม
どれこれ
น่าจะกัดไหวไหม
うん。
ระวังตกนะลูกนะ ลูกกัด เอาแมสออกสิ อ่ะกัด <laughs> กัดได้ไหม มันใหญ่ไปเหรอลูก
พอซื้อมาให้นะタピオカミルクティーด้วยเนี่ยฮะ
パパ熱いよ。
大丈夫ほら。จ่ายตังทั้งหมดก็สามพันหกร้อยเยนนะประมาณพันพันกว่าบาท
ถอยหลังไปกินสิลูก เนี่ยกินอันเนี้ยอันเนี้ย
食べてごらんなって美味しいよほら。カツカツしてからカツカツから。
熱くて近づけない。
大丈夫、熱くない熱くない。持ってからじゃあ。手で持って食べてごらん。大丈夫、熱くないから。持てるでしょ？熱い？
熱い。
本当に？
あ、そうだ、手袋。ね、ここで手袋、なの。なの、これ。
手袋あったの？じゃあほら、手袋、手袋はめてやった食べてごらん。
ねえ、ママ見て。
いいよ、持って。
ママ
なんと反対の手じゃないとダメなんじゃない？お箸持つ方の手はしないで。
はい、食べれます。
ほら。食べてごらん、ほら。
熱い？
ほら、なんて手袋で取って食べてほら、熱くないから、ほら。ほら。食べてごらん、おいしいよ。
あ、お姉ちゃん、お醤油持ってきて。醤油持ってきて、蓋開けて、おね。はい、お父さんちょっと待ってて。
うん、待ってる。はい。
お姉ちゃんじゃないんだけど。
<laughs>
そんなこと言わないで、お姉ちゃん、はい。
はい、醤油。
はい、お姉ちゃん、はい。醤油瓶持って。お姉ちゃん。
はい、醤油瓶。うん、な、自分でやったから。
俺の分も？うん、最後のにほんだったんだよ。最後のにほんだったって。あとお茶そこで買ってきた。
อร่อยเนาะสดดีอะ
ไม่เป็นด้วยนะ
パパ熱いからちょっと。
安い？
อืม
じゃあタピオカミルクティー飲んだらいいんじゃない？ほら。
อืม อืมอืม
美味しそうだ、ほら。お箸、お箸が、お箸任せて。見ちゃうよ、ほら。
うん。
うん。そ、そ、そっち、そっちじゃないね。
อืม
おいしい。うん。
น่าชอบกินหอยเหรอลูก
そう、うまい。
ร้อนไหมอ่ะ
うん。
อืมอืม
うん。
อืม
うん。
ママだからね、取っときゃ。
こうね。うん。
อร่อยไม่ต้องทาอะไรไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรก็อร่อย
うん。うまいな。
อืม โอ้ว้าว
อืม
หวานใช่ไหม
อืม
ร้อน
อืม
ๆอืม
อร่อยไหม
อืม
ก็กินชรมปสุดตะ อืม
อืม
อืมสุดท้ายเนาะเนี่ยเนาะ ลามปิดพอดีอะฮะหรือกาสุดท้ายแหละฮะ
ร้านปิดพอดี
ถ้ามาช้ากว่านี้อ่ะอดกินอ่ะ
อืม น่ากินสตรอเบอรี่
น่าจะおいしいそれ。ストロベリーキャンディーほら。ほほほほほほ。だってそれ風飛んじゃうほら、持ってないと。それ落とさないにいちごだけ持ってなさい。
ก็กินกันอยู่ริมทะเลเลยนะคะ เนี่ย ร้านปิ้งอยู่ตรงนั้นปิดพอดีเลย <laughs> เราเป็นคนสุดท้าย อืม อร่อยได้กินสดๆเลย
ペタペタじゃない？
<laughs> หวานกินสตรอเบอรี่ ค่อยๆกัดด้วยลูกเอ้ย
リンゴ飴。
ใส่ไปทั้งลูกเลยเดี๋ยวติดคอ ตรงนี้มีต้นไม้ขายด้วยอ๋อมีกุหลาบด้วย อิ่มอร่อยกันแล้ว อิ่มไหมพ่ออิ่มไหม อาโนสวัสดีคุณป้าค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแว่นสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ